แต่ว่าฝันแล้ว
งวดนี้ฝันแล้ว
ตอน ครับผม
อ๋อ
อ๋ออาจารย์โชคมีความฝัน
ครับผม
อาจารย์โชคเราความฝันเลยบอกให้มีเนาะ
อ่า
เล่าความฝันไปเลยอาจารย์โชค
อาจารย์โชคฝันว่ายังไงครับ
ฝันว่าตอนตีห้า
อืม
เทวดาเขาเหาะเหินเดินอากาศเขามาบอก
อืม
อืม
บอกเขาว่าอย่างนี้ เขาบอกเป็นตัวเลขเลย
โอ้
แต่ตอนนี้กลึงหลับกลึงตื่นอ่ะ
โอ้แบบนอนกึ่งหลับกึ่งตื่น
ครับผม
เหมือนมีเทวดาลอยมาบอก
ครับผม
โอ้ เทวดาเป็นรูปร่างยังไงล่ะอาจารย์โชค
เป็นรูปแบบเหมือนคนจริงๆเลย
เหมือนคนมันมีอะไรชดามีอะไรไหม
ครับผมมีครับผม
มี
ครับ
เข้ามาบอกยังไงอาจารย์โชค
เพราะว่าเจ็ดห้าหนึ่ง
มาเจ็ดห้าหนึ่ง
ครับผม
เจ็ดห้าหนึ่ง สามตัวเลย
ครับผม
เข้ามายังไงกระซิบบอกหรือว่ามาตะโกนบอกหรือว่ามายังไง
กระซิบบอกข้างหู
มากระซิบบอกข้างหู
ครับผม
นอนครึ่งหลับครึ่งตื่น
ครับผมตอนตีห้า
โอ้วอละขนลุก
อืม
ที่หานอน
ฝันตอนตีห้า
ตอนนอนครึ่งหลับครึ่งตื่นเทวดามาบอก
ครับผม
อ๋อ
กระซิบบอกเลย
มากระซิบบอก
ครับผม
อะไรนะอาจารย์โชคอะไรนะ
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
ลงพิมพ์
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่งไหนลงพิมพ์พิมพ์ให้หน่อย
ครับผม
เจ็ดตัวเดียวเลย
ครับผม
ครึ่งหลับครึ่งตื่น
เลขสวยนะนอนครึ่งหลับครึ่งตื่นเทวดามาบอก
ได้แค่สามตัวสองตัวเขาไม่บอก
สองตัวไม่บอก
อืมสองตัวไม่บอก
ไม่ครับ เขาให้ตัดเล่นครับผม
เขาเรียกว่าฝันคนที่แจ้งที่แม่นเด้อ
ครับผม
ฝันก่อนสิแจ้ง
ตอนตีห้าเลยพอดีเลย
อืม
ตีห้าตรงเลยดูนาฬิกา
อ๋อดูนาฬิกาแล้วก็ตอนตีห้า
ครับผมตรงนี้
สะดุ้งตื่นบ่อาจารย์โชค
ครับผม ครับผม
หรือว่ามันเป็นแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นยังไงนี่ นอนแบบ เหมือนหลับบ้างไม่หลับบ้างอย่างนี้บ่
ครับผม
โอ
แต่ว่าฝันก็ไม่เชิง
้ อ๋อ
จะว่าไม่หลับก็ไม่เชิง หลับหลับตื่นตื่น
อืม นอนเครื่องหลับเครื่องตื่น
ครับผม
เทวดามาบอก
ครับ
กระซิบว่าเจ๊หาหนึ่งเลยจังสิบ่
ครับผม อันนี้ฝันครั้งแรกเลย
อืม อืม
อืม
ไม่เคยฝันเลย
เป็นครั้ง ไม่เคยฝัน
ไม่เคยฝัน
ครับผม
ค่ะ
อืม
สงสัยเขาจะมาให้โชค
สงสัยจะมาให้โชค
ครับผม
อ๋อโอ้ปกติอาจารย์โชคก็ไม่ค่อยบอกเลขนะเนาะ
ไม่ไม่ไม่
มีแต่ไป
จะนั่งเอา
ไปลงเอา
ไปลงเอา
จะลงเอา
แต่อันนี้ฝัน
ฝัน แล้วก็ไปถอนของให้คนให้ชาวบ้านอย่างนี้บอก
ครับผม
ไปถอนแบบไหนอาจารย์โชค
ก็รักษาเหมือนแบบเขมรนะที่เรียนมา
รักษาเหมือน
รัก
ผีเข้า
กับมัน
ใช่
ปอบเข้างี้บอก
ใช่
ผีเข้าปอบเข้าไล่ออกได้หมด
ครับได้ออกหมดครับ ออกได้หมดครับ
อ๋อ ถอนได้หมด
ครับผม
เอาเกิดว่ามีคนอยากไปถอนนี่เฮ็ดจังไดไปถอนของ
มีเบอร์โทรครับผมถ้าว่าอยากมาหาถ้าว่าของที่มองไม่เห็น ถ้าว่าอยากรู้ว่าอะไรโดนของเข้าหรือเปล่า มาเช็คได้
อืมไปร่ำเรียนมาจากเขมรบอก
ครับผม
อ๋อไปร่ำเรียนมาจากเขมรเบอร์โทรตัวใดอาจารย์โชค
ศูนย์เก้าสองสามหนึ่งสองสองห้าสี่เก้า
อะไรนะ
ศูนย์เก้าสองสามหนึ่งสองสองห้าสี่เก้า
อ่ะผู้ใดอยากไปถอนของ
ฟัง ฟังบ่ทัน เดี๋ยวเขียนให้เบิ้ง
ช้าๆค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้ดูพร้อมตัวเลข
พร้อมตัวเลข
เออเดี๋ยวเขียนให้ดูลงพิมพ์กำลังพิมพ์อยู่
ลงพิมพ์กำลังพิมพ์อืม ความฝันครั้งแรก
ครับผม ครับ
ความฝันครั้งแรกนะคะ FC
เอาเราความฝันอีกบางคนมาไม่ทันก็เพิ่งเข้ามา
เทเทวดาลอยมายังไงครับลอยแบบ
เอา
ย้ำนะคะ
ลอยลอยมาจากฟ้าครับแล้วก็ลงมาที่สำนัก
โอ
ตอนนี้เขาเข้ามากระซิบบอกว่าเจ็ดห้าหนึ่ง
้
อืม
อันนี้ไม่เคยฝันเลยนะครั้งแรกเลย
อืม
ส่วนมากจะครับผมส่วนมากจะไปลงเอา
บอกแค่นั้น อืมส่วนมากอาจารย์โชคนี่จะไปทำพิธี
อืม
ครับผม
เอ่อตามสถานที่ต่างๆ เนาะ
ครับ
อ่าไปลงเอาตัวเลข
ไปลงตัวเลขแล้วก็ไป
แต่ส่วนตัวเนี่ยไม่ไม่เคยบอกตัวเลขเลย
ไม่เคยไม่เคย
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก
ครับผม
ครับ
อาจารย์โชคฝัน
อันนี้ฝันครั้งแรก
ฝันแล้วก็มาเล่าสู่ฟัง
ครับ
ครับผม
อ่าอ่ะลงพิมพ์
ลงพิมพ์พิมพ์เสร็จหรือยังครับ
พิมพ์เสร็จหรือยังครับ FC รอดูตัวเลขอยู่
อืม
เป็นความฝันของอาจารย์โชคนะคะ
ใส่ใส่เบอร์โทรอาจารย์โชคให้ด้วย
FC เนาะ
ครับ
อ่า
อัน
ฝันแล้ว
เผื่อ
นี้ไม่เคย
ก็สะดุ้งตื่น
ฝันเธอแรก
ฝันเลยนะ
เลยเนาะ
ฝันแบบเคิง
ครับผม
ฝันแล้วก็ตื่นเลย
รับเคิงตื่น
กึ่งหลับกึ่งตื่นอ่ะ
อ๋อ
อืม
เผื่อใครอยากจะมา
สะเดอกเคราะห์
ถอนของหรือว่าสะเดอกเคราะห์
สะเดอกเคราะห์ถอนของหรือว่าจะมาปรึกษาเรื่อง
อืม
อาจารย์เอาช้าๆนะอาจารย์เบอร์โทร
เหมือนรู้สึกว่าตัวเองโดนของหรือยัง
อ่ะ
เออเออ
ไงใช่ไหมมี
อืม
ครับผม
ญาติที่รู้สึกว่าเป็น
ครับ หรือว่าจะมาอาบน้ำมนต์ก็ได้ได้หมด
โดนของโดนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อาจารย์โชคนี่สักด้วยไหมครับ
สักครับผม
อ๋อสักด้วยเนาะ
สักด้วยอาจารย์โชคนี่เพิ่งไปบวชบวชเพิ่งศึกมาไปบวชอยู่แถวชายแดนเขมร
สักเกี่ยวกับ สักเกี่ยวกับเสน่ห์เมตตา
อืม
เมตตาโชคลาภคงกระพัน
อ๋อ เมตตามหานิยม
ครับผม
ค่ะ
สักได้หมดเนาะ
ครับผม
เสน่ห์เมตตา
อ่ะเดี๋ยวบอกบอก
เบอร์
โชคลาภ
เบอร์โทร
เบอร์
นะคะ
อีกทีครับ
เบอร์โทรใหม่นะครับ
FC
อาจารย์
อาจารย์
เมตตามหานิยมนะคะ
เอาช้าๆหน่อยครับ
FC แต่ว่าวันนี้
เบอร์อะไรนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
นะคะ
อ่า
ศูนย์
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสอง
สามหนึ่ง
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 สองสอง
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 ห้าสี่เก้า
นาดีเขาลงหัว
ห้าสี่เก้านะคะ
ห้า
นี่อ่ะ
FC
เก้า
ครับผม
นี่จะเป็นเบอร์โทรนะคะ
อ่ะโอเค
ถ้าอยู่ตามบ้านถ้ามีของมีอะไรในบ้านนี่อาจารย์โชคก็ไปถอนที่บ้านได้
ของอาจารย์โชคนะคะ FC
ครับผมเชิญไปได้ครับผม
อืมก็โทรติดต่ออาจารย์โชคกันแล้วกันเนาะ
อืม
ในในส่วนถอนของหรือว่าจะ
ครับผม
ลงนะได้อะไรนี่อาจารย์โชคก็ทำได้
ทำได้หมดครับ
ครับ
ลงนะลงสาลิกา
ถึงจะ ถึงจะเป็นอาจารย์หนุ่มแต่ว่าร่ำเรียนมาหลายปี
ครับผม
ไปอยู่กับอาจารย์ที่ว่ามีชื่อเสียงอาจารย์เขมร
เขมร ครับผม
เอ่อหลาย ๆ ที่เนาะก็
ครับ
ร่ำเรียนวิชามา
ไม่เห็นไม่ไม่เห็นเด้ง
อ่ะเอาโชว์ยังตัวเลข
โชว์โชว์ตัวเลขโชว์ตัวเลข
เอาโชว์ตัวเลขก่อนพร้อมเบอร์โทรอาจารย์โชคอะ
อืมโอ้ตัดให้พร้อมเลย
ตัวเดียวเม็ดเดียวใช่ไหม
เออตัด
เออ ตัดให้พร้อมเลย
นี่เขา
เม็ดเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ลงพิมพ์นี่ตัดลง
เม็ดเดียวตัดให้พร้อม อาจารย์โชคบอกอะไรนะ
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่งแต่ลงพิมพ์ไปพิมพ์มาให้แล้ว
อ๋อ
มีเจ็ดห้ามีเจ็ดหนึ่งมีห้าหนึ่ง
อืม
เออ
เขาให้บอกแค่เจ็ดห้าหนึ่งทำไมมันมีเจ็ดห้ากับห้าหนึ่ง
ลงพิมพ์
เขาตัดมา
เออ ตัดให้เรียบร้อย
ให้ตัดให้หนึ่งสองตัวนะครับ
ตัดให้สองตัว
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ตัด เดี๋ยวไม่ตัดให้อีกไม่ตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเฒ่าเบิ่งบ่ฮู้เรื่องบ่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวดูแล้วไม่ตัด
อืม
เดี๋ยวจะบอกว่า
พอเลขออกแล้วเป็นยังไง
ถ้าหวยมา ออกมาถูก เดี๋ยวบอกว่า โอ้ยไม่ไม่ได้ตัดเนาะ
โอ้ย
เออ
ตัดให้เลย
ไฟลืมตัดบัดติ
ให้เลย
เออ
เหมือนสหรัฐอิสราเอลนั่นแหละ
ทำไม
อืม
ห้าเก้าสองโอ้ยข่อยลืมตัดสองตัวเห็นป่ะ
เนี่ยนั่นแหละนี่ด้านบนก็เป็นเบอร์โทรอาจารย์โชคนะครับ ศูนย์เก้าสองสามหนึ่งสองสองห้าสี่เก้า
ครับผม
อาจารย์หันมาฟังนี้นะครับ
อ่ะ
อ่ะ โอเค
ขอบคุณครับ
อาจารย์โชค
เรียกนิมิต
เพื่อเขาเนี่ยบ่เห็นบอกอีกเทื่อนึงอาจารย์โชค เลขความนิมิตฝัน
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
ครับผม
โอ
เม็ดเดียวหางเดียว
ข้างนี้น้ำนะคะอาจารย์
เทวดาลอยมาบอกใช่ไหม
ครับผม
พูดสิอาจารย์โชค
แคปหน้าจอนะคะ
มีใครลอยมาบอกยังไง
มีเทวดาลอยมาบอก
อ๋อ
ลงที่สำนักเลย
บอก
ลงบนเลยมากระซิบข้างหูเลย
อ๋อ โอ้
ตอนนี้เขาบอกว่าเจ็ดห้าหนึ่ง
อืม
นอนกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วตื่นแล้วก็นอนอีก
เพิ่นได้บอกว่าซื้อเอาเด้อยังจังสี่เพิ่นได้บอกบ่
อืม
ไม่ได้บอกครับผม
ปกติอาจารย์โชค
บอกแต่ว่าเจ็ดหาหนึ่งอย่างเดียว
ครับผม
ไม่ฝันเห็นตัวเลข
อ๋อ
ไม่รู้อะไรเจ็ดห้าหนึ่ง
ไม่รู้บอกอะไรเนาะ
แต่แต่มากระซิบเจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็ไป
ครับผม
อ๋อ
บอกเสร็จก็ไปขึ้นไป
อ๋อ
ถือว่าให้โชคลาภครั้งแรกเกี่ยวกับความฝัน
ครับผม ครับ
ครั้งแรกมักจะแม่น แล้วก็ฝันตอนที่สว่างนำ
ครับผม
จะสว่าง
ฝันตอนตีห้า
ตอนตีห้าดูนาฬิกาตรงเป๊ะ
ตีห้า ตรงเป๊ะเลย
อืม
ครับ
อืม
ตีห้าอย่าลืมศูนย์หาเด้อ
อ่ะสุดท้ายนี่ให้อาจารย์โชคถืออีกเทื่อนึงแหน่
อ่ะโชโชว์อีกบ่
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งว่าเบิ่งทั้งท้ายแล้ว
ครับ
ดูดูไม่ทันสิว่าเนาะ
ดูบ่ทันสิว่าอีกอ่ะขอ
อ่ะ อีกรอบหนึ่งอ่ะ
อีกรอบหนึ่งเจ็ดหาหนึ่ง
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ FC
แล้วก็ เจ็ดหาเจ็ดหนึ่งหาหนึ่ง
ครับผม
อ่ะขอบคุณอาจารย์โชคครับ ขอบคุณครับผ
ขอบคุณครับ
เจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด
ม
อาจารย์อ่ะเป็นแนวทางความฝันนะครับ
ห้าเจ็ดหนึ่งอย่าลืมไปกลับบนล่างเด้อนะคะ เบอร์โทรศูนย์เก้าสองสามหนึ่งสองสองห้าสี่เก้าอาจารย์โชคฝันนะคะ วันนี้อ่ะกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง
ใครจะสักก็มาสักกับอาจารย์โชคได้นะครับ เป็นอาจารย์สักด้วยนะครับ
สักด้วย
ขอบคุณค่ะ อาจารย์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ